โอ้โหต้องบอกเลยครับว่าสะเทือนเอเชียละครับงานนี้ สิบเอ็ด ตัวจริงเอเชียนเกมปีนี้ครับเดือดแน่นอนทีมชาติไทยจะได้ชุดใหญ่แบบจัดเต็มไฟกระพริบละครับภายใต้การคุมทีมนะครับที่มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการจากสมาคมแล้วว่าจะเป็นโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลครับเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดนี้ในการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งที่ ยี่สิบ ที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาติดตามตรงนี้บอกได้เลยครับว่าเซอร์ไพรส์ทั้งจู๊ด ซุ่นทรัพย์ เบล เอราวัณ การ์นิเยร์นักเตะลูกครึ่งคับทีมแน่นอนในขณะที่ศึกฟุตบอลไทยลีกครับก็สะเทือนเช่นเดียวกันครับมติสโมสรแบบเอกฉันท์ของไทยลีกเลยนะครับปีถัดไปส่งตัวต่างชาติจัดเต็ม สิบ คนและลงสนามแบบจัดเต็มไม่มีอาเซียนได้อีก เจ็ด คนโอ้โหตรงนี้จะเป็นแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เลยอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนะครับทุกท่านฮะสำหรับแชมพูสมุนไพรลดผมร่วงเร่งผมหนาทวงคืนความมั่นใจของทุกท่านโปรสุดคุ้มโคตรคุ้มจัดได้เลยที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือครับเอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยเรามาคุยกันถึงทีมชาติไทยกันก่อนนะครับโปรแกรมที่ใหญ่ๆเลยนะสำหรับปีนี้แล้วต้องโฟกัสกันดีๆเลยเนี่ยนะครับทั้งชุดใหญ่แล้วก็ชุดอ่า ยู ยี่สิบสามเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้มันมันมีคาบเกี่ยวนักเตะในทั้งสองชุดเนี่ยอยู่ภายในทีมใดทีมหนึ่งเนี่ยสลับไปสลับมาอยู่แล้วนะครับทางด้านของทีมชาติไทยชุดใหญ่เลยเนี่ยก็จะมีทางด้านของชิงแชมป์อาเซียนนะจะแข่งกันในช่วงกรกฎาสิงหาแล้วโปรแกรมที่จะพูดถึงต่อไปนั้นก็คือเอเชียนเกมครับจะแข่งกันช่วงเดือนกันยาถึงเดือนตุลาซึ่งเป็นฟีฟ่าเดย์ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยทางสมาคมก็ได้ต่อสัญญากับโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ซึ่งก็บรรลุข้อตกลงไปนะครับคือต้องบอกว่าโค้ชวังเนี่ยคุมทีมชาติไทยนะครับใน ยู ยี่สิบสาม ต่อจากทางด้านของนิชิกายะมาเนี่ยนะครับหลังจากนั้นมาเนี่ยคุมมา สิบสอง นัดนะตั้งแต่นะครับชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกมาซีเกมแล้วก็มาในชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าแพ้ในเวลาเนี่ยมีแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับที่โค้ชวังเนี่ยแพ้ในเกมให้กับออสเตรเลียเพิ่งจะจบการแข่งขันในรอบสุดท้ายไปแค่ทีมเดียวเท่านั้นนะครับที่เหลือเนี่ยชนะกับเสมอนอกนั้นเนี่ยก็คือในเรื่องของการเจออินโดเนี่ยเป็นแพ้จุดโทษนะครับซึ่งจากผลงานเนี่ยทำให้สมาคมนะครับจัดการต่อสัญญาของโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลไปจนถึงการแข่งขันเอเชียนเกมในช่วงปลายปีนี้นั่นเองนะครับซึ่งมาดูแล้วตอนนี้เนี่ยทีมชาติไทยของเรา ล่าสุดมีการ confirm ออกมานะครับว่าการแข่งขันเอเชียนเกมปลายปีเราจะได้นักเตะแบบ full team ชนิดที่ว่าอยากได้ใครสามารถเรียกได้เลยนั่นเองไม่ติดขัดใดๆเพราะว่าอยู่ในช่วง FIFA Day นั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทีมที่โค้ชวังคุมทีมเนี่ยอาจจะยังไม่ full team มากที่สุดแต่ตอนนี้ได้อาวุธครบมือศักยภาพแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวมีให้เลือกจะเอาใครสามารถชี้ได้เลยอันนี้น่าสนใจมากๆว่าผลงานเนี่ยจะเป็นแบบไหนอย่างไรซึ่งล่าสุดเนี่ยมีการตั้งเป้าเอาไว้แล้วว่าชุดนี้เนี่ยจะต้องเข้ารอบให้ได้ลึกที่สุดนะครับแล้วมีลุ้นถึงการไปโอลิมปิกในภายภาคหน้าด้วยนั่นเองนะครับซึ่งทีมงานเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยนะมีโค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์โค้ชเคพรรษามีสัตธรรมโค้ชเบียร์ธนพัฒน์ณท่าเรือนะครับก็ต้องบอกว่าแข่งที่ญี่ปุ่นนะงานนี้มีเวลาเตรียมตัวนะครับแปดเดือนเต็มและที่สำคัญเนี่ยนะฮะส่งรายชื่อได้ห้าสิบคนแล้วก็จะมีการเรียกนะครับมาในแต่ละแคมป์ก่อนที่จะไปถึงช่วงเดือนกันยาตุลานั่นนะครับคืออันเนี้ยอยู่ที่ทางสมาคมแล้วว่าจะจัดการการเตรียมตัวเตรียมแผนเก็บตัววางแผนกันอย่างไรอันนี้โคตรจะสำคัญนะเพราะว่ารายการนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะมีข้ออ้างอะไรได้อีกแล้วล่ะครับแล้วก็มีข่าวด้วยว่าจะเรียกกองหน้าอย่างจู๊ด ซุ่นทรัพย์ เบลเข้ามาร่วมทีมด้วยนะครับในการแข่งขันครั้งนี้ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยขึ้นชุดใหญ่ไปแล้วแต่ว่างานนี้ก็จะให้มาช่วยชุดนี้ก่อนนั่นเองในเอเชียนเกมนะครับเพราะอายุยังไม่เกินไงมันห้ามเกินปี สองพันสาม ในเดือนมกรานะครับแต่ว่าจู๊ดเนี่ย สองพันสี่ มาได้และอีกหนึ่งคนที่โค้ชวังบอกเลยบอกชัดเจนว่าเรียกแน่นอนเอราวัณ การ์นิเย่ครับโอ้โหต้องดูเลยนะครับว่าถ้าได้ตัวผู้เล่นมาครบไม้ครบมือขนาดนี้จะมันขนาดไหนนะครับแหมตรงนี้ต้องบอกเลยนะครับว่างานนี้สะเทือนเอเชียของจริงแล้วก็ยังมีลูกครึ่งอีกหลายคนนะครับที่อยู่ในข่ายนี้แต่เขายังไม่ได้เปิดมาว่าจะเรียกใครบ้างนั่นเองนะครับถ้ามาดู สิบเอ็ด line up ผู้เล่นตัวจริงพร้อมตัวสำรองที่พอจะเห็นภาพกันเลยนะครับว่านี่คือชุดใหญ่จะมีใครบ้างนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยสรวัตรโพสมันครับคาดว่ามาแน่นอนนะครับแล้วก็มีชมพัฒน์บุญเลิศนะครับต้องบอกว่าสองคนนี้ยังไงก็ติดนะครับเพราะว่าโชว์ฟอร์มได้ดีทุกครั้งที่มาแต่สรวัตรเนี่ยจะได้ภาษีตรงว่ามีรูปร่างสูงใหญ่แล้วก็เป็นประตูมือหนึ่งนะถ้าเขามาได้นะครับพี่เคพรรษาเนี่ยน่าจะชื่นชอบน่าจะลงเป็นตัวจริงนะครับแนวรับครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับเริ่มจากทางด้านซ้ายเนี่ยอุสมานะครับโอ้โหต้องบอกว่าตอนนี้ต้องเบียดแย่งกันกับพลเอกมณีกรเจนเซ่นแหละครับแต่ว่าอุสมาถ้าดูจากผลงานล่าสุดผมว่าถ้าทำได้แล้วลงต่อเนื่องในสโมสรน่าจะยึดพื้นที่ตัวจริงได้อันนี้ต้องดูว่าช่วงเวลานั้นเนี่ย จะได้ลงสนามมากน้อยขนาดไหนในบอลลีกแต่ผมบอกได้เลยว่าอุสมามาดีสุดๆขณะที่ทางขวาครับเป็นสพลนะโอ้ล่าสุดโชว์ผลงานเกมรับได้ดีถ้ามองไปถึงการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียหรือว่าเอเชียนคัพเนี่ยน่าจะเล่นเกมรับเป็นหลักซึ่งคนที่เกมรับดีที่สุดเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นสพลนะมีผลงานโดดเด่นแต่อาจจะเป็นวาริสก็ได้นะครับขณะที่คู่เซนเตอร์แบ็กยืนหนึ่งเลยเนี่ยน่าจะเป็นชานนท์ธรรมาละครับโอ้ด้วยเหตุผลที่ว่าโค้ชวังเคยบอกนะครับว่า combination ถ้าจับยืนกันเนี่ยชานนท์ธรรมากับชนภัทรบัวพันธ์เนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าคู่นี้เข้าที่สุดเพราะว่าชานนท์เท้าซ้ายด้วยพอมันจับคู่กับชนภัทรมันลงล็อกมันเข้าคลิกมันเล่นด้วยกันได้มันบู๊มันบุ๋นมันมันพอดีแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าวิชั่นมีโอกาสได้ลงสนามในบอลลีกเยอะพอแล้วความนิ่งอย่างที่เราเห็นในบอลเอเชียซึ่งโค้ชวังมั่นใจมากย้ำตรงนี้ว่าโค้ชวังมั่นใจวิชั่นแล้วนะครับว่าเฮ้ยนิ่งเกินเด็กอันเนี้ยผมว่ายึดตัวจริงได้แต่ขอให้ได้ลงในบอลลีกหน่อยเถอะให้มันมีเกมหน่อยอันเนี้ยมันจะตัดสินกันตรงนี้นะครับว่าใครประสบการณ์มากกว่ากันนะครับในรุ่นนี้ฝีเท้าเนี่ยมันใกล้เคียงกันนะแต่เนี่ยแหละครับผมว่าเก่งเกินอายุวิชั่นนะอ่ะขณะที่ตรงกลางสองตัวตัวรับนะครับโอ้โหสามตัวเลยก็ว่าได้นะมันหมุนกันได้หมดนะครับมีเสกสรรราตีอันนี้คือจู๊ดเบลลิงเสกคือต้องบอกนะครับว่านี่คือชุดใหญ่ของแท้แต่อาจจะต้องมาช่วยชุดนี้นะเพราะว่าอายุมันได้อยู่ไงเสกสรรราตีครับนี่คือหนึ่งใน top tier ของทีมชาติไทยในยุคนี้แล้วตรงกลางเนี่ยนะครับที่แบบหมายมั่นปั้นมือว่าต่อไปเนี่ยมาแน่เสกสรรราตีครับยืนหนึ่งนะครับกับสิทธาบุญล่าคือเป็นของคู่กันแล้วตอนนี้นะครับสิทธาบุญล่าเนี่ยคอยตัดเกมคอยสนับสนุนเกมรุกคอยเชื่อมเกมรับนะครับควบคุมเกม control เกมตัดบอลผมว่าอันนี้เป็นภาพที่เห็นชัดมากๆนะครับว่าคู่นี้ยังไงก็ต้องมาเนาะขณะเดียวกันนะครับแนวรุกอีก สามสี่ คนเนี่ย สี่ สอง แล้วก็ สาม แล้วค่อยหนึ่งเนี่ยนะครับทางด้านซ้ายครับปฏิเสธไม่ได้ครับว่าตอนนี้คงจะต้องเป็นทางด้านของอิกลาสนะครับอิกลาสเนี่ยโอ้โหฟอร์มดีกล้าลากกล้าเลื้อยกล้ากระชากกล้าตัดในกล้ายิงมีความแข็งแกร่งมีความฟิตเพราะฉะนั้นแล้วเขาจะยึดอยู่ตรงนี้ยาวๆแน่นอนนะครับแล้วเขาได้ลงบอลลีกด้วยไงเขาสามารถเปลี่ยนตัวโค้ชเตี้ยใช้งานนะครับเขาจะมีประสบการณ์เต็มที่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ขณะที่ตรงกลางตัวรุกเนี่ยเป็นคคณะคำยกนะครับในรุ่นนี้ก็ต้องเป็นเขาเนี่ยแหละครับคือเบอร์หนึ่งนะฮะคคณะคำยกเพียงแต่ว่าฟอร์มในสโมสรตอนนี้ต้องเร่งเครื่องหน่อยนะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาภายในทีมใดๆก็แล้วแต่แต่เจ้าตัวต้องเร่งเครื่องเพื่อให้ฟอร์มมันกระเตื้องขึ้นมานะครับรวมไปถึงทางด้านขวาครับทางด้านขวานี้หลีกเลี่ยงไม่ได้โค้ชวังบอกแล้วมาแน่เอราวัณการ์นิเย่ครับโอ้โห เอราวัณการ์นิเย่สะเทือนทีมชาติไทยครับโอ้คราวนี้เราจะได้เห็นแบบเต็มๆคราวที่แล้วเขาเคยมาแล้วแต่คราวนี้เอเชียนเกมบอกได้เลยครับว่าสุดสุดแน่ๆสุดแน่ๆนะครับมันแน่มากระชากลากเลยแล้วหน้าเป้าเนี่ยมีจู๊ด ซุ่นทรัพย์เบลโอ้โห เป็นอะไรที่แบบ perfect นะครับคือจู๊ดเนี่ยเดี๋ยวต้องคุยเพราะว่าเจ้าตัวขึ้นชุดใหญ่ไปไงเขาอาจจะไม่รู้มาหรือเปล่าแต่ว่าด้วยความที่ว่าทีมชาติเนี่ยสามารถมันไม่ได้ทับซ้อนกันไงเขาสามารถมาได้ด้วยเพราะฉะนั้นจู๊ด ซุ่นทรัพย์เบลน่าที่จะมาสะเทือนกองหน้าให้กับทีมชาติไทยตรงนี้มันแบบเห็นภาพเลยอะตอนนี้โคตรเดือดนะครับในขณะเดียวกันครับตัวสำรองหรือว่าตัวที่จะเปลี่ยนขึ้นไปเนี่ยมันสลับกันได้หมดนะมันยังไม่ไม่ไม่อะไรตายตัวนะครับมีทั้งชนภัทรบัวพันธ์นะครับคู่เซนเตอร์แบ็กใครจะลงนะฮะมีพลเอกมณีกรเจนเซ่นต้องมาแข่งกับอุสมานะครับวาริชชูทองต้องมาแข่งกับสพลแต่ว่าตอนนี้วาริชนี่มีแหมปัญหาพอสมควรเหมือนกันนะในการลงสนามธนาวุฒิโพชัยนี่ยังไม่นับกองหน้าธนาวุฒิโพชัยแล้วก็ยังไม่นับยศกรบูรพาล่ะครับทุกคนฮะ โอ้โหนี่ตัวแต่ละตัวคือแบบ top tier ทั้งนั้นทุกคนฮะ top tier ทั้งนั้นอัศจรรย์กันหมดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยดูแล้วเนี่ยผมว่าทีมชาติไทยชุดนี้มีหวังและก็มีลุ้นสุดๆแต่ยังไม่รวมกับโควต้าอายุเกินอีกสามคนจะได้ใครผมบอกได้เลยว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้คือทีมชาติไทยนะทุกคนไปต่อกันที่บอลลีกกันนะครับล่าสุดเลยเนี่ยมีการเปิดเผยออกมาจากทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับว่ามีมติอย่างเป็นทางการปีหน้าครับส่งนักเตะสิบคนลงทะเบียนลงสนามเจ็ดคนแล้วเป็นมติของสโมสรส่วนใหญ่เพราะอะไรจะอธิบายอย่างนี้นะครับเพราะว่าเขามองว่าสโมสรเล็กๆเนี่ยตอนแรกนึกว่าสโมสรเล็กๆไม่อยากได้แต่จริงๆแล้วสโมสรเล็กๆอยากได้นะครับเพราะเขาบอกว่าเขาจะสามารถหานักเตะมาสู้ได้แล้วเงินเดือนมันไม่แพงแล้วมันพอสู้ได้เพราะว่าตลาดนักเตะไทยมันไม่ได้ใหญ่มากพอไม่ใหญ่มากหามาสมมติถ้าโควต้านักเตะไทยเยอะมากเกินไปนะครับโอเคแหละด้วยลีกมันอาจจะไม่ได้สนุกหรือสนุกน้อยลงอันนี้ก็ต้องยอมรับกันตามตรงว่าต่างชาติมันมีศักยภาพสูงนะครับแต่ถ้าหากว่านักเตะไทยเก่งๆไปอยู่ทีมเดียวกันหมดไปกว้านซื้อมาหมดแล้วก็สู้เงินเดือนไม่ได้ทีมเล็กเนี่ยแล้วโควต้าต่างชาติลงไม่ได้ด้วยมันก็ไม่รู้จะเอาใครไปสู้เพราะฉะนั้นก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ประมาณนี้นะครับคือต่างชาติสามารถมาเล่นแล้วก็มาสู้ได้เต็มที่นั่นเองส่วนนักเตะไทยใครที่ได้ลงต้องถือว่าโคตรเก่งแน่นอนนะครับสี่คนนั้นเนี่ยอ่ะก็เลยจะมีการปรับเปลี่ยนนะอาเซียนยกเลิกนะครับแต่ว่าถ้าคุณจะใช้อาเซียนก็ได้แต่ก็กลายเป็นโควต้าต่างชาติไปเลยนะครับซึ่งจากการโหวตเนี่ยนะเขาก็เปิดโหวตกันนะมีสิบหกทีมสโมสรเนี่ยนะครับในไทยลีกเขาบอกว่าสิบสองทีมอยากได้นักเตะต่างชาติตามโควต้าที่พูดเนี่ยนะครับโอ้โหสิบสองทีมเหลือสี่ทีมที่ไม่อยากได้ลงทะเบียนสิบคนลงเจ็ดเพราะฉะนั้นมันถล่มทลายครับเห็นกันแบบชนิดที่ว่าขาดลอยไปเลยนะครับนั่นก็คือมตินะก็ต้องทำตามมตินะ ส่วนบอลเยาวชนเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีบอลเยาวชนเพิ่มขึ้นมา ตรงนี้เดี๋ยวรอติดตามนะครับของบอลลีก ยู ยี่สิบเอ็ด เขาบอกว่าจะเข้มข้นและสนุกมากๆยังไง เดี๋ยวจะเอามาอัปเดตให้ฟังกันนะครับ อันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบ อย่าลืมติดตามกันได้ครับ โดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮม สาม ชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ